สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ช่วงกำนันเยี่ยมบ้านครับ วันนี้มาเยี่ยมร้านค้าเป็นร้านสินค้าไทยครับ ในบรรดาในกรุงบันดาเสรีเบกวันครับ ประเทศบรูไน วันนี้เรามากันที่ร้านนกนกครับ สาวสวยแห่งสี่แยกปากหวานครับ เป็นแม่ค้าที่สวยที่สุดในบรูไนครับ เดี๋ยวไปพบกันเลยครับ นกนกไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยปะล่ะนี่แม่ค้าที่สวยที่สุดในบรรดาครับ นกนก
ว่าไงคะ
แม่ค้ากำลัง กำลังแพ็คบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เอ่อใช้ได้สำหรับวันที่หนึ่งวันที่สิบหกก็ใช้ได้นะคะ
อยู่บรูไนกี่ปีแล้วครับ
เอ่อสิบห้าปีแล้วค่ะ
โหมาอยู่ตั้งแต่เป็นเป็นสาวเลยครับ ตอนนี้ก็
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่ค่ะ
อ้าวยังสาวอยู่ โอเคครับ แล้วก็นกนกนี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่กำแพงเพชรค่ะ
สาวกำแพงเพชร
สาวกำแพงเพชรลูกครึ่งกำแพงเพชรลำปาง
โอ้ก็มีเชื้อเหนือเจ้าเจ้าอยู่
มีลูกเชื้อค่ะ
<laughs> แล้วเปิดร้านมากี่ปีแล้วครับที่นี่
เอ่อเปิดร้านสิบสามปีแล้วค่ะ
โอ้อยู่
ทำงานทำงานสองปี
ก็ฝากร้านได้ครับ สนใจมีเบอร์มีอะไรติดต่อไหมครับ สั่งออเดอร์ได้
เอ่อใช่ มีเอ่อเบอร์โทรนะคะแปดแปดสองสี่เก้าสี่สาม
ครับโทรสั่งของอย่างเดียวนะครับ อย่าไปโทรคุยเรื่องส่วนตัวระวังนะครับ ที่บ้านเขาดุครับ
โทรได้
คุยได้ครับล้อเล่นครับก็ก็สั่งได้นะครับออเดอร์ถ้าเยอะแล้วก็ไม่ไกลเกินไปนกๆก็มีบริการส่งด้วยนะครับ
ค่ะ มีทุกอย่างแวะมาดูที่ร้านของใช้ในบ้านของเครื่องครัวอะไรค่ะ ก็แวะเข้ามาในร้านได้นะคะ
สอบถามได้ครับก็พวกเครื่องปรุง เครื่องปรุงมีหลากหลายนะครับ ซอสต่างๆ มีปลาร้ามีปลาส้มมีของบ้านๆเราครับ มาเลือกได้ครับ ร้านนี้นี่อยู่ตึกอะไรครับอยู่
ตึกเอ่อวิสมาจายาค่ะ วิสมาจายาบิลดิ้ง
ชั้น
ชั้นสองค่ะ ชั้นสองเอ่อถ้าถ้ามาแล้วไม่รู้จักก็ถามยามได้เลยว่าร้านนกอยู่ตรงไหน
ชั้นสองครับ
เขาบอกเขารู้หมดค่ะ
อ่าสอบถามรปภได้ครับว่าร้านนกนกอยู่ตรงไหนเดี๋ยว
วิสมาจายานี่อยู่ในเมืองบันดานะคะ อยู่ในเขตบันดาเลยค่ะ
อืม ก็สนใจก็มาครับ มามาเลือกเลือกดูครับ กำนันว่าของเยอะเลยทีเดียวมีกระติบมีอะไรครับ หลากหลายครับ
ข้าวเหนียว
เรียกว่ามาที่นี่ครับ เครื่องครัวเครื่องอะไรครบเลยทีเดียวครับ มีหวดนึ่งข้าวมีอะไรครบครับปลาร้าขาดไม่ได้ ที่นี่ก็ไม่เคยขาดเหมือนกันครับ <laughs> มีตลอดนี่
ใช่
วันนี้เรามาไม่ตรงแม่ค้าจกปลาร้า ปกติไหมคะจกปลาร้าจะหอมไปทั่วตึกเลยทีเดียว ร้านนกนกก็จะมีสินค้าไทยทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผง สำหรับทำอาหารพวกรสดีพวกอะไรเงี้ยจะมีครบครับ มาเลือกซื้อได้ เดี๋ยวผมจะ ให้เบอร์โทรครับ มีหมดนะครับน้ำพริกเผาผงทำแหนม ปลาร้าโอ้โหนี่ ตั้งวงได้เลยทีเดียวครับสุนารีมัม โอ้มีตะเภาทองไอ้มีอะไรพาทองเหรอ นี่ทีเด็ด มันจะมีตัวเดียวนะครับมีตั้งสิบเอ็ดตัว <laughs> แล้วก็เป็นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ มีทุกยี่ห้อ จะเป็นกระติบข้าวก็มีนะครับหวดนึ่งข้าว แล้วก็มีพวก นี่ครับ อาหารบ้านเรา ไส้กรอก ปลาส้ม ผักดองมีแหนมมีปลาทูครับ อันนี้คนไทย เป็นคนทำแล้วก็เอามาวางขายที่ร้านนะครับ ก็จะมีพวกซอส ปรุงรส มีครบนะครับ น้ำพริกเผา กระเทียมดอง มีดีวัวด้วยครับนี่ มาเลือกซื้อได้ครับที่ร้านนกนกมีครบนะครับ นี่ครับปลาร้ามีเป็นสต็อกไม่ต้องกลัวครับ วุ้นเส้น น้ำตาลมะพร้าวไอ้น้ำตาลอ้อยครับน้ำตาลปี๊บ มีปลาแห้งด้วย ปลากระป๋อง นี่ มีหมี่โคราชด้วยครับมีโคราชผัดไทย นี่ทีเด็ด แทมแทมแทม ปลาร้าครับขาดไม่ได้ครับคนไทยไปอยู่ไหนก็ต้องมีปลาร้า พริกแห้ง ดอกงิ้วสำหรับทำ น้ำเงี้ยวนะครับ ถั่วเน่า มีครบ
เออว่าจะต้อง
เห็ดเผาะ เส้นขนมจีน
ว่าสองคนเราไปไว้บ้าน
แป้ง โกกิพวก มีแป้งสาคู มีเส้นก๋วยจั๊บ แล้วก็นี่อะไรอ่ะ น้ำพริกน้ำเงี้ยว
พริกน้ำเงี้ยว
นี่ขาดไม่ได้ครับ ขาดไป เราจะกินอะไรกันไม่อร่อย อาโยโมโมโมโตะ รสดีครับ
อยู่แล้ว
นี่มีไข่มดแดงด้วยนี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเกี้ยวงู
ผงลาบครับ มีครบฟ้าไทยก็มี มีสบู่ครับ
ค่ะนี่ดีดี เทียบเท่าดีแอนเว
มีมาดามด้วยหอมชื่นใจแน่นอนครับ ต้มยำ มาม่า แล้วก็มีนางกวัก ขาดไม่ได้ครับนี่ครับโอ้โหของขลังเพียบ ไม่ต้องกลัวครับ
เราหันมาทางกู เลี้ยง หันมาทางกูที่สำคัญมีน้องๆ
แล้วก็ มีดัชมิล มีเฮลบูบอยด้วยครับ นางกวักไม่พอแมวกวักก็มีครับ
หนูไปใส่ สวยป่ะ
ครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับก็สอบถามได้ครับสินค้ามีเยอะครับ เครื่องครัวเครื่องอะไร ครบแล้วก็ สนใจก็มาที่ร้านมาเลือกซื้อได้เลยครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าสั่งมากพอสมควรแล้วก็ไม่ไกลเกินไป มีบริการส่งให้ถึงที่ด้วยครับ
ค่ะส่งฟรีค่ะ
อืม ก็สำหรับวันนี้ก็กำนัน และก็นกนกก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกับกำนัน อี พี หน้า ว่าจะไปเยี่ยมใครเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำนันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กำนันนะครับสำหรับวันนี้กำนันและนกนกก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ